หุ้นไทยกลับมา 1,200 อีกครั้งวันนี้นะคะคำถามสำคัญก็คือมันจะไปต่อได้ดีอีกมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วเราในฐานะผู้ลงทุนในกองทุนหุ้นไทยควรจะระมัดระวังหรือว่าทำความเข้าใจกับการกลับมารอบนี้ของหุ้นไทยในมิติไหนยังไงกันบ้างนะคะวันนี้ชวนมาพูดคุยกันค่ะกับพี่ท็อปนะคะคุณธลิตโชคทิพย์วัฒนาค่ะผู้จัดการกองทุนหุ้นไทยของบลจ.กรุงศรีนั่นเอง
จากต้นปีเนี่ยเราลบอยู่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นตลาดที่แย่ที่สุดในโลก ถามว่า sentiment ของคนเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะอะไร เพราะราคาลงมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยอ้าวทุกอย่างแย่พอมาเป็น dividend เนี่ยคุณได้เงินเข้ากระเป๋าจริงๆ ปีละ2รอบเป็นต้น
ค่ะ
dividend yield 7%เอาไหม ผมคุยกับนักลงทุนต่างชาติหรืออะไรที่บอกว่าจุดขายตลาดหุ้นไทยโอ้โหไม่มีอะไรมากเลยทุกอย่างแย่หมดใช่ทุกคนเห็นหมดอยู่แล้ว แต่ระหว่างที่คุณรอปัจจัยใหม่ๆเนี่ยหนึ่งเลยคือ corporate ไทยเนี่ย balance sheet แข็ง
ใช้กลยุทธ์แบบไหนในการที่จะบริหารจัดการให้เราหาผลตอบแทนจากตลาดหุ้นไทยในภาวะแบบนี้ได้คะกองทุนหุ้นไทยแบบไหนที่เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้คะพี่ท็อป